วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแหวนลักษณะแบบนี้นะครับแหวนแบบนี้มองมองดูเหมือนเป็นนาคนะครับแต่มันไม่ใช่นาคนะครับเวลาหลอมแล้วมันจะเป็นเงินนะครับผมเรียกว่า แหวนเนื้อเงินอาบน้ำนาคก็พอครับคือทำให้เป็นสีนาคหรือว่าชุบให้เป็นสีนาคลักษณะแบบนี้ครับแล้วเป็นการชุบหนาหรือว่าเปียดนาคกันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ทำยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมขอพูดตามที่ผมพอรู้แล้วกันครับสิ่งที่ผมรู้แน่ๆคือเวลาหลอมแล้วมันจะมีทองอยู่ประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับซึ่งเราไม่สามารถซื้อได้ครับเราซื้อต่ำสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าหลอมแล้วจะขายได้ในราคาเงินแล้วซึ่งหลอมแล้วก็เป็นเงินต่ำอีกเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแหวนแบบนี้ถ้านำมาหลอมต้องทำใจนะครับจะขายได้ในราคาเงินแค่นั้นเราไปดูนะครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ผมขอหลอมทิ้งไปเลยแล้วกันครับผมไม่เอาเลยสักอย่างเดียวครับเม็ดแบบนี้ครับ เอฟ ซี บอกว่าหลอมได้เลยครับขายได้ในราคาอะไรก็ขายล้ออะไรไปดูน้ำหนักพร้อมกันเลยครับ เรามาดูน้ำหนักพร้อมกันครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ครับอันนี้แค่เป็นน้ำหนักเบื้องต้นรวมหัวทับทิมหัวพลอยอะไรนะครับผมจะหลอมแบบนี้เลยครับเขาบอกว่าไม่เอาอะไรเลยเราก็หลอมเลยครับน้ำหนักทั้งหมด สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ เราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ
เต็มที่เลย
เรามาหลอมไปพร้อมกันเลยครับว่าทั้งหมดมีกี่วงแล้วจะขายได้เท่าไหร่คุ้มเราไม่คุ้มแน่นอนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับเราไม่ชอบดราม่าครับเราแอคชั่นอย่างเดียวครับผมชอบดูหนังแอคชั่นครับหนังดราม่าผมไม่ดูเพราะฉะนั้นผมก็จะทำคอนเทนต์แบบแอคชั่นหรือว่าเป็นซีรีส์ไปเลยครับสิ่งที่ผมชอบดูที่สุดคือหนังแอคชั่นกับซีรีส์ครับเพราะฉะนั้นผมจะจัดคอนเทนต์ผมให้เป็นหนังแอคชั่นแล้วก็เป็นซีรีส์ให้คุณดูไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าหลอมแล้วจะใช่ทองหรือเปล่าเบื้องต้นเช็คแล้วมีทองปาดแล้วเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หลอมแล้วน่าจะเหลือประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับสำหรับคอนเทนต์นี้รอมานานมากครับ เอฟ ซี มาหน้าร้านไม่ได้ทำครับวันนี้ เอฟ ซี ทางร้านส่งมาเขาบอกจัดให้เต็มที่ที่ให้เต็มกางเกงไปเลยครับเขาบอกครับเราก็เลยจัดเลยครับเพชรพลอยทับทิมหลอมหมดครับ หลอมไม่เกี้ยงไอ้น้องหลอมไม่เกี้ยง ถ้ามีทองผสมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะคิดในราคาทองให้นะครับผมจะเอา สามหมื่น ตั้งแล้วคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะเอา สามหมื่น ตั้งแล้วคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเช็คแล้วมีทองผสมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะคิดในราคาทองให้นะครับ โอ้มีที่ลองด้วยเหรอไม่กลัวเบ้าคว่ำเลยนะมึงต้องลองมาช่วยเปล่าอย่างนี้ลองงี้เปล่า
ไม่ไม่
โอเคหลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพชรทับทิมพลอยก็ไปติดอยู่ข้างเบ้าหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูสีเลยครับมันจะออกสีขาวๆนะครับสีขาวๆนวลๆแดงนิดๆนะครับแต่ถ้ามันออกเป็นสีแดงมันก็มีโอกาสที่จะเป็นนาคนะครับเราต้องลุ้นให้จบสำหรับคอนเทนต์นี้ทำเพื่อความฮาทำเพื่อความมันย้ำอีกครับผมชอบดูหนังแอคชั่นครับแล้วก็หนังซีรีส์ครับผมจะทำคอนเทนต์ผมให้เป็นหนังแอคชั่นแล้วก็ซีรีส์ให้คุณดูไปต่อเลยครับรู้สึกว่าคอเริ่มแห้งครับ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลย
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเฮ้ยคนกำกับตายแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไปไปแล้วไปแล้วคนก็ใช่ใช่
ไปแล้วเหรอโอเคครับเราไม่ระเบิดภูเขาไม่เผากระท่อมนะครับแต่เราจะระเบิดเบ้าหลอมทองนะครับ ได้ยังได้ยัง
นิดหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นสีนะครับว่าสีจะออกทางไหนครับถ้าออกทางแดงๆนะครับโอกาสที่จะมีทองผสมอยู่เยอะสูงครับแต่ถ้าออกทางสีขาวๆนวลๆนะครับมันก็จะมีทองไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำอีกนิดครับ แหวนแบบนี้ส่วนมากหลอมแล้วจะเป็นเงินนะครับแล้วก็เป็นเงินที่ต่ำครับ
ขาวจ้วย
เรามาดูพอเลยขาวจั่วบั่วเลยครับแบบนี้โอกาสน้อยมากครับที่จะมีทองอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปลุ้นและไปดูพร้อมกันเลยครับหนังแอคชั่นและซีรีส์ไปกันเลยครับ เรามาดูราคาและเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมกันครับหลอมแล้วมีทองผสมอยู่แค่ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับเป็นเงินอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด ครับเป็นทองแดงอยู่ ห้าสิบสี่จุดสองสาม ครับเพราะฉะนั้นเราคิดให้ได้แค่ราคาเงินนะครับสำหรับเงินผมซื้อขั้นต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าหลอมแล้วได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จำเป็นต้องคิดให้ครับน้ำหนักทั้งหมดเหลือ ยี่สิบเก้าจุดสองหก ได้กรัมละ เจ็ดจุดเจ็ด บาทนะครับทั้งหมดยอดรวมคือ สองร้อยยี่สิบห้า บาทหักกับผมแล้วเหลือ สองร้อยเก้า บาทเป็นยอดที่เยอะแบบมโหฬารเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณทุกการส่งฝากขายทำให้ผมก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนแจ้งวันหยุดประจำร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออกเริ่มหนึ่งกุมภาเป็นต้นไปสวัสดี ครับ